ฮัลโหล สวัสดีน้องป้องไปค่ะ มื่อนี้ฝนตกรินทั้งวันนะคะพี่น้อง กินก๋วยจั๊บร้อนๆสิจ้าเมื่อพี่น้อง ใส่หมูยอหลายๆหมูยอแบบเลิศโหลดหมูยอแบบเต็มถ้วย <laughs> อยู่กับน้องผึ้งนัวส์นะคะช่วงนี้ นี่แจ้วบักม่วงสาวตองค่ะ ม่วงม่วงใส่บักม่วงอยู่หลังบ้านเท่าไหร่บอก ยังมีอยู่เนาะ
แม่น
ยังมันยังเหลืออยู่นะวันนั้นก็ยังเห็นว่ามันเหลืออยู่นะแต่มันยังอยู่ทั้งเรื่องผมเนี่ย
มี ตัวสุ่มให้จะม่วงอีหยังคือหนึ่งม่วงคือม่วงงานดอกไม้นี่
เจียวปลาแดก เป็นทั้งสองอันพร้อมกันมันขี่ฮะ สมอยู่นะ จะเป็นก๋วยจั๊บนะครับอันมันจะเป็นมิดๆแนวเหมือนที่ว่า ชิตามไปดูเด็กหน่อยเมื่อนี้ ซ้อมเต้นเบลครับแล้วเมื่อนี้วังวังบ่ายโมงบ่ายไปได้ก่อน แล้วบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะ
เหลืองแต่บ่ายเหลืองแต่บ่ายพุ่นบัดนี้หัวหน้าว่าสิอั่นสอบ สิสอบก็บ่สอบก็ลวงพู้นเลยสาวสีลวงไปฮอดเลิง
บ่ทันมาฮอดปานนี้
<laughs>
สาวแพรวพราวแสงทอง ไม่ว่าไปรับงานนอกพี่น้องมือนี่อยู่ สเต็ปเพลงก็จะได้เตือนเพราะว่ามันเป็นเพลงตลาดอยู่ไง
แม่น
มันเป็นจะได้เตือนแล้วมันจะได้แบบว่าใช้จริงซ้อมจริงเล่นจริงวันนี้นะ
ก็ลองให้เขาไปขึ้นเวทีใหญ่เบิ่ง
อืม ฝนตกลิ้นพี่น้องเบิดมือมือ สามมือแหละฝนตกลิ้นนะ แบบลิ้นแบบจริงจัง เลิศ มันก็ดีกว่าอากาศร้อนนะพี่น้อง ว่าสิไปนั่งกินอันไปจับอันยุลานพี่น้อง ไปส่งออกไปส่งของไปส่งกระเป๋าไปส่งอันนั้น เหลือกระเป๋าสองใบได้พี่น้องแล้วสีแดงกับสีม่วงหรือเปล่าฉันจำหรือกับสีชมพู ก็เลยอัน ว่าจะไปกินก๋วยจั๊บร้านนั้นเป็นร้านประจำนะเป็นร้านแบบมากินตีนไก่เพื่อนมันเปื่อยดี เห็นรถตู้จอดเธอเลยอยู่รถไผ่รถไผ่วะ เขามาวันพักแล้วโอ้อีตองว่าสาวสีอยู่หันมาสั่น
พากันไป
มาดามแพรวพราว มันมากันเป็นยัง
บ่รู้ อยู่บ่อยากก็พากันไป
มีดหูจะไหนนอนเข้าไปเข้าไปเบิร์ดเลยบทส่วนหนึ่งที่เราคนกันนอน
บ่รู้เดะบ่รู้ว่าเขาสิเบิ่งเบิ่งออกมา เอาตัวรังสิมาได้พินกับตัวนี้
ไปแล้ว จับทำเองค่ะ ต้องไม่ได้ใส่ผักอัน ข้านค้นตู้ผักมันหลายๆ ผู้ได้เขียนคิวให้มันอีกแล้วบ่เนี่ย
สาวเจียว เขายังจมอยู่ ผู้ใดเขียนคิวเอามาเด้อสองร้อยจะพามาไปอาบน้ำเขาว่า
เธออ่านมันตัว
เป็นบ้าเด้อ
อ่านของเต้น
แนวอาบน้ำก็บ่มี คนบ่ห้องเตะแฮ่งใส่แต่บักหลายนึงสิบ่ได้ใส่แฟบซะบ่ล้าง
สไลด์ กูอาบให้มันกูกับใจตัวนั้น สบู่เฮานี่ดิ
คะแนนบ่ค่อยมึนแรง
มันอยู่มาแม่แม่อันสินะเมื่อนั้น ฉันถอยรถมันหมุนเข้าไปท้องรถ ฉันบีบแต่ไปมันบอกว่ามันออกแล้วเนาะ ฉันถอยมาลูกต่ำรถฉันดังเติ้งรถ ตายแล้วหมาตายแล้วฉันจะได้หมากระตายได้แท้ว่าฉันแท้มันเลียนจุ้ยออกไปนอกมันลูกต่ำรถดังแห้งดังตุ้มผู้เด้ เดี๋ยวเด็กก็เหยียบหมามันดังตุ้ม เหยียบหมาแท้ๆว่าสั่น แต่ได้มันลูกมันแล่นต่ำรถ ทนขนาดของเต้ถือขนาด โฮมมือเนี่ย หมื่นเบิร์ดมือ เหมือนกับหกโมงเช้าทุกแบบจนถึงแรงอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศมันต้องก๋วยจับร้อนๆนะพี่น้องมาดับข้านครับโลกเป็นต้องต้มก๋วยจับต้องมีตุ่นไว้ ไปกินเองกับเซเว่นเลยล่ะ
โอ๊ยแสบท้อง
ฉันกระแสตรงมืออยู่เลย ฉันใส่เพจพูดบอกว่า
มันผิดได้ทำอันนี้พี่
ส่งก็จะกินมาเบิร์ดนี่แหละพี่น้องหลายโพด ฮอแน่นอนจะได้ได้อืดเนี่ยแบบว่าต้มสนามจะได้บักหลายหนึ่ง จะได้ซีอิ่มเพิ่นว่าตัวมาเต็มพักเขา สั่งคำมาก็จะไปเห็นฮอหน่อยว่าเขาก็จะกินอิ่มมาสั่น ต้มมาแล้วว่าเต็มถ้วย วันทีมงานรับงานนอกนะคะงานนอกว่าอยู่อัน มุกดาหารบ่บอกต้อง
แม่น อำเภอเมือง
อำเภอเมียงนะคะ เอามาสิน้ำไปเบิ่งอยู่ขึ้นเบิ่งกัน
แต่ก็ไกลอยู่เนาะ
ไปที่สี่สิบกว่าโลกหาติดก็บอกไก่ได้ที่หาพี่โอ้
คัน
มันเป็นอากาศบรรยากาศเป็นตานอนตลอดเวลาไงคือเป็นสมัยตะกี้เนาะ ฝนตกลิ้นเราอยากไปโรงเรียนนะทำทาไข่น่ะนะ เดี๋ยวผมผ่านแล้วเบิ่งโทรทัศน์ เอาหัวไปอัน ไปค้างเตา ค้างค้างเตาก็คือเอาหัวไปจุ่มเอาไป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 ผิงใส่ไฟนะให้มันร้อนๆแล้วก็มาจับดูหน้าผากร้อนๆน่ะสมัยนั้นก็ห่มผ้า ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแม่หูกระถือแสบะนี่ ฝนตกทั้งหมดมันจืดเนาะไม่ใช่อยากไปโรงเรียนเนาะ โอ้ยมีหูได้สุดนี่บอยู่นี่
เงียบอีหลี
สูตรแต่น้ำก็นัวแล้วจ้า มึงกินน้ำโคกไปอีตอง
อืม
เอาไปทิ้งไป
เป็นบ้าเด้อ
อันนี้หมูยอเอามาเอามาซอยใส่นะคะ ห้าโมง นี่นี่ มืดแล้วแล้วมือหันหกโมงมันตั้งแต่มืดอยู่แล้วเหมือนยังแบบแจงแจงกลางปางกลางห่อนอยู่ แต่ดีเนาะพี่น้อง ฝนตกใส่เข่าไง มันจะบ่ได้งูใหม่บ่เสียดาย มันจะบ่เผ็ดบ่เหรอ
ได้
มาจะบ่เผ็ดบ่
บ่หุงกินได้อยู่ดอก ขนาดตำบักหุ่งมันยังกินอยู่ โอ้ยอยากนอนเลยเด้
ผู้ใดอยู่ข้างหลังน่ะ
ฮะ
ใครอยู่ข้างหลังน่ะ
บ้านหลังพูน
บ้านเฮาน่ะ
บ่มี
ไปเบิดเลยบ่
มีมีแต่เจ้าเขาคอยเท่านั้นตัวเออก็นั่นเด้
ซุมนี้ก็ไปเบิดทุกคนเลยบ่
บ่ฮู้พวกสาวเจอสาวยิ้มมันมันนอนบ่ เขาสิไปอยู่บ่เขาบ่ได้เต้นเด้
บ่
โอ้ยอยากนอน
เพราะว่าอยู่หลังรถนะเห็นอัน
ไปเปลี่ยนก่อน
อีอัน
เอมมี่บิวตี้
เออเอมี่บอกไม่บอก อีปอน
อีปอน อีกี นี่ไปเบิ่งกันนี่เบิ่ง
เบิ้งนั่งเฝ้าครับพี่น้อง สมคิด หมาจะได้มาหนางูครับ หนาเป็นปึกปึกแหม่ อันนี้หน้าครัวนะคะ
มีผู้ใดอยู่
ไปหมดเลยเหรอ
เข้าไปทุกคน
อุ๊ยท้องห้อง ตั้งน้ำไม่ให้แน่น่ะ
บวกกับจะถีบคนหอมหอม สิห้องดังโพดดังโพด
สงสัยมันหิวข้าว จะกินแบบ ปลาหมึกแห้งไหมกินปลาหมึกแห้งบดจะสิมันก็จะแซ่บเนาะ
กินปลาหมึกกับข้าวเหนียว
อันนี้ฮ้อนๆ
คือหอดไปยามงาน
อืมอืม บักหิว หน้าบ้านผมน่ะ
ป๊าด ผู้เด็กพอแล้วลงมา
อิ๊วมันจะ
หิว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 
ปาดบักหิวอยู่หน้าบ้านพี่น้องคนยานรถส้นมัน บักหิวมันคือรถดีเธอเอา ออกไปนอกหนทางเหรอพี่น้องบักหิวมันรถดีดิรู้แบบรถดีดีรู้แบบ เมื่อนั้นตีสามนั่งคุยกันอยู่ดิ มันก็ออกมามาเรียนมาว่าพี่แมว มันกัดกรงเจ้าของแม่กัดจนแบบว่า กงกงเป็นลวดเป็นเหล็กนะแม่พี่น้องขาด ใส่ไปเหรียญเนาะ มันสวยแหละแต่ว่า มันมึนโพดเอาไปอยู่หรอกมันเป็นมาแบบ มาสับประหลาดนะ คอยอุ้มมันนะมันห้อยเห็นมาห้อยเขียว มันขูดออกมาสิคอยอุ้มมันโดดกลับข้างของ คอยห้องเลือดตายไปตัว มันแห้งอะไรแหละคอยอุ้มมันคอยแบกมันบ่ได้เนาะ ตอนมันต้องปิดประตูไว้หรือเปล่านะ มาทุกคนนะ ถ้าแม่เพิ่นเกิดว่าสิตรวจอัน ซ้อมเสียงก็ว่าสิอัน ไล่สิยังเพิ่นน่ะนะเพิ่นสิ ใส่สอบว่าหยังมาเตียนผ่านบ่ผ่าน พุ่นอยู่เรื่องพุ่นอยู่ในอำเภอผมบ่ทันมาอยู่ สาวหลง มาได้ฉันอัดคลิปได้มื้อนี้ ยังไม่เห็นเลยจ้ะ วันนี้ก็ไปช่วยน้ำท่วมนะคะพยาบาลฟินแลนด์กับทีมงาน อร่อยอยู่นะทุกคน มันเป็นหวานหวานอัน หมูยอไหม เพิ่งใส่พริกอะไรพูดเพิ่งเลยแซ่บมัน อันนี้ แซ่บในกินแจ่วมะม่วงอะไร ไปแล้วค่ะพี่น้องคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องผึ้งด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะนี่เนี่ยจะขามโฆษณานะคะมันจะไม่มานนะคะ ใครที่สนใจสบู่ได้น้องเพิ่งจะให้เจมจังทีมอัน ช่องทางอันไหนนะเพราะเพิ่งบ่ได้ขายเพิ่งใจ ทางอ่าเจ้าของเพิ่นผู้ที่เพิ่นคนที่เพิ่นขายบอกตัวแทนเพิ่นที่เพิ่นขายน่ะติดติดต่อไปเลยนะคะว่าเพิ่งใส่สบู่มันเลิศบอมันดีบอจริงนะคะสมมติกระทั่งโปรโมชั่นก้อนละแปดสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นก้อนละแปดสิบบาทใช้ได้ประมาณสามเดือนนะคะไม่เปื่อยไม่ละลายนะคะ อุ้ยอีตอง
ห้องห้องอีหยังบ่ห้องห้องบ่
อืม ใส่บอดี ไปแล้วค่ะ